จะมีวันนั้นสำหรับฉันไหม โดยสติมา บทที่สิบ โลกของเธอและโลกของเขา หลายเดือนผ่านไป ในที่สุดผ่านฟ้าเพียงดินก็ปิดกล้อง ได้ไฟเขียวจากช่องให้ on air ทันทีหลังปีใหม่ เร็วขึ้นกว่ากำหนดเดิม ลัดคิวละครอีกหลายเรื่อง เรียกว่าตัดต่อไปออกอากาศไปก็ว่าได้ ที่เป็นแบบนี้นอกจากจะได้อานิสงส์จากละครแนวเดียวกันของช่อง เป็นละครพีเรียดเรื่องดังที่นางเอกตายแล้วย้อนยุคไปเกิดในสมัยโบราณ ที่นำมาฉายซ้ำสี่ห้ารอบ เรตติ้งก็ยังพุ่งสูงแล้ว ยังเป็นเพราะพระนางของเรื่องผ่านฟ้าเพียงดิน ประกาศตัวคบหากัน ทำให้คนดูจิ้นนอกจอได้แบบเต็มที่อีกด้วย เมื่อกระแสมาแรง โอกาสก็ไหลมาเทมาจนรับแทบไม่หวาดไม่ไหว ผู้จัดค่ายใหญ่ๆต่างพากันเสนอบทให้มิกและแคนดี้เลือก หลังหารือกับทรงสอนและทีมที่ดูแลเขามาตลอด มิกตกลงเลือกรับงานละครไว้เพียงสองเรื่อง เพราะต้องแบ่งเวลาสำหรับงานโฆษณาเจ้าใหญ่ๆที่ติดต่อเข้ามา รวมทั้งงานถ่ายแบบและอีเวนต์ แต่แคนดี้กลับปฏิเสธไม่รับงานละครในช่วงนี้ โดยให้เหตุผลแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น ว่าจำเป็นต้องฝึกงานกับที่บ้าน เมื่อภาพนางเอกสาวนั่งกินข้าวกับไบรอันเฉิน ที่เพื่อนคนหนึ่งบังเอิญไปเจอที่ฮ่องกงถูกส่งมาให้ มิกจึงตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่า แค่เรื่องงาน แต่ก็น่าแปลกที่หลายวันหลังจากเขาได้เห็นภาพนั้น แคนดี้เอาอกเอาใจเขามากเป็นพิเศษ ถึงกับยอมตามใจให้วันหยุดวันหนึ่งเป็นวันของมิก
แคนดี้แน่ใจนะครับ
เขาถามย้ำ แน่ใจสิคะ แคนดี้จะเป็นแฟนที่ดี ยอมตามใจพี่มิกทุกอย่าง คำสัญญานั้นทำให้แคนดี้มานั่งร้อนเหงื่อตกอยู่ในกระท่อมน้อยกลางนา ค้อนลมค้อนแล้งในเวลาที่ไม่มีใครเห็น คอยปั้นหน้ายิ้มสวยและเสิร์ฟน้ำให้มิกและกลุ่มเด็กด้อยโอกาสในเมืองที่มาทัศนศึกษายังศูนย์การเรียนรู้เกษตรกรรมในจังหวัดภาคกลาง รู้แหละว่าภาพเธอคงออกมาเป็นนางเอกไฮโซที่แสนจะติดดินและมีจิตสาธารณะ แต่ไม่รู้จะคุ้มกับค่ารักษาผิวที่เจอทั้งแสงแดดและความร้อนไหม ไหนยังจะอาหารบ้านๆที่กลุ่มแม่บ้านมาตั้งเต็นท์ทำกันกลางดินกลางทรายอีก แม้จะมีอาหารรสอ่อนที่เธอพอจะกินได้อยู่บ้าง แต่ไม่รู้ว่าสะอาดแค่ไหน ที่จริงหนทางช่วยเหลือเด็กพวกนี้มีอีกมากมายที่ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าแลก แค่บริจาคเงินก้อนโตให้องค์กรที่ทำงานด้านนี้โดยตรงให้เขาไปดูแลกันเองน่าจะตรงความต้องการมากกว่า แคนดี้ฝืนยิ้มร่าเริงจนเหมือนแก้มจะเป็นตะคริวตอนที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเอามือที่เปื้อนดินมาดึงแขนเสื้อ หนูให้ค่ะ เด็กน้อยส่งยิ้มที่เห็นฟันหน้าหลอมาให้ ในมือมีดอกไม้กำหนึ่งที่คงจะเด็ดจากกลางทุ่งนั่นแหละ พี่แคนดี้สวยมากๆสวยกว่าในทีวีอีกหนูขอถ่ายรูปกับพี่ได้ไหมคะ ดวงตาคาดหวังหลายคู่ที่มองมาทำให้นางเอกสาวงัดทักษะการแสดงที่มีทั้งหมดออกมาใช้ แคนดี้ย่อตัวลงนั่งคุกเข่าตรงหน้าเด็กน้อย ยิ้มกระจ่างให้ตอนที่รับดอกไม้กำน้อยมาถืออย่างทนุถนอม ได้สิคะ หลังจากนั้นก็มีเด็กมอมแมมอีกหลายคนมามารุมมาตุ้มกว่าจะจบการสร้างภาพนี้เธอก็รู้สึกราวกับพลังงานถูกสูบออกจากร่างจนหมด ทั้งเหนื่อยทั้งหงุดหงิดจนแอบย่องไปเดินเล่นไกลจากคนอื่นๆอยู่คนเดียวเพื่อปรับอารมณ์ แต่แดดที่เริ่มราแสงและลมเย็นชื่นใจไม่สามารถบรรเทาอารมณ์กรุ่นของเธอได้ เลยเผลอทำเสียงหงุดหงิดเมื่อถูกเรียก
น้ำไหมหนู
ผู้ชายวัยเกินหกสิบใส่เสื้อลายสก๊อตกางเกงผ้าหนาสีมอมอมแมมด้วยดินโคลนสวมหมวกสานปุปะยื่นขวดน้ำเปล่าที่เปิดแล้วเสียบหลอดมาให้เธออดมองขวดน้ำด้วยสายตาระแวงไม่ได้แม้มือคล้ำๆนั้นจะดูสะอาดเล็บตัดสั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าไปจับอะไรมาบ้างเมื่อสบดวงตาเข้มที่มองมาอย่างพินิจเรากับผู้ใหญ่มองเด็กสักคนเธอก็หงุดหงิดขึ้นมาทันที ไม่ค่ะไม่หิว
อ้อ
เขาพูดสั้นๆมองเธอด้วยสายตาแบบเดิมแล้วหันหลังจากไป เธออดมองตามไม่ได้ แปลกใจที่ชาวบ้านสักคนใช้สายตาแบบนั้นมองดาราอย่างเธอ คิ้วที่เขียนไว้เรียวสวยขมวดเมื่อเห็นผึ้งยกมือไหว้รับน้ำจากผู้ชายคนนั้น แต่เมื่อได้ยินคำเรียกขานก็ใจหายวาบ ขอบคุณค่ะพ่อเด็กๆสนุกกันใหญ่เลย
เสียดายมีเวลาแค่วันเดียว ไว้คราวหน้าให้เขาจัดกิจกรรมแบบค้างคืน จะได้ไปดูที่ฟาร์ม มีทั้งวัวควายแพะหมู เด็กๆน่าจะสนุกมาก
คงต้องรอเคลียร์คิวมิกด้วยช่วงนี้งานรุมมากค่ะ ถ้อยคำสนทนานั้นทำเอาแคนดี้อยู่ไม่สุข แอบย่องตามหลังสองคนที่เดินสนทนากันไปตามคันดินแคบๆ
พ่อขอบใจมากนะผึ้งที่ช่วยดูแลไอ้ตัวยุ่ง สงสัยคงจะหลงแสงสีอีกนาน คงไม่ยอมกลับบ้านง่ายๆ
แคนดี้ที่ย่องตามหลังมายกมือทาบอกนั่นท่านผู้ว่าพ่อพี่มิกเหรอเนี่ย ตอนมาถึงเธอแน่ใจว่าไม่เห็นเขาอยู่แถวๆนี้ไม่มีใครพาไปแนะนำให้รู้จักเธอจะไปรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นใคร แล้วนี่ภาพลักษณ์ของเธอจะเป็นยังไงในสายตาผู้ใหญ่ของมิก สาวสวยสูดลมหายใจเข้าลึก บอกตัวเองในใจว่า ไม่เห็นจำเป็นต้องสนใจ คนสองคนต่างคนต่างมา เติบโตมาแตกต่าง เมื่อมาบรรจบกัน บางทีก็ยากจะปรับตัว มิกขยับโบไทที่คอเสื้อเชิ้ตตัวในของทักซิโดปกโค้ง ที่ยิ่งนานเหมือนยิ่งรัดคอจนแทบหายใจไม่ออก เขาอยู่ในงานเลี้ยงที่ตระกูลเอกไพศาลธนกิจรุ่งเรืองจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มาแค่สองชั่วโมง แต่รู้สึกราวกับอยู่ตรงนี้มาแล้วทั้งคืน รู้สึกเหนื่อยยิ่งกว่าการถ่ายละครตั้งแต่ตีห้าจนถึงสี่ทุ่มเสียอีก เขายิ้ม ยิ้ม และยิ้ม พยักหน้าเอออกับการสนทนาตั้งแต่เรื่องการเมืองในประเทศ ประเทศเพื่อนบ้าน ไปจนถึงการเมืองในอีกซีกโลกหนึ่ง ฟังการวิเคราะห์นโยบายขององค์กรกำกับดูแลด้านเศรษฐกิจของประเทศมหาอำนาจ ที่จะมีผลต่อเศรษฐกิจโลก ฟังเรื่องการลงทุน การขยายธุรกิจ และผลกำไรที่พวกเขาจะได้รับในแต่ละปี ถามว่ารู้เรื่องไหม ก็พอรู้บ้าง เพราะติดตามข่าวสารแบบกวาดๆอยู่ตลอด และเลือกหยิบข้อมูลข่าวสารมาใช้ เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง เขายอมรับว่าไม่ใช่คนเรียนเก่ง จึงเลือกเรียนด้านนิเทศศาสตร์ และมาทำงานในวงการบันเทิง และความสนใจของเขาอยู่ในระดับใกล้ตัวกว่านั้น เขาเชื่อว่านักแสดงที่มีคนติดตามเยอะพอ จะช่วยสร้างสังคมที่ดีขึ้นได้ เมื่อกลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง มีแฟนคลับติดตาม เขาเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสังคมหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นคือการพากลุ่มเด็กด้อยโอกาสไปทัศนศึกษา ให้เด็กได้เรียนรู้วิถีธรรมชาติ และอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งเขาพาแคนดี้ไปร่วมกิจกรรมด้วย เมื่อไม่กี่วันก่อน ทั้งวันนั้นและงานคืนนี้ทำให้เขารู้ว่าโลกของเธอและเขาช่างแตกต่าง และเขากำลังอยากออกจากงานหรูหรานี้ ไปนอนดูดาวที่ระเบียงบ้านพ่อแม่เต็มทีแล้ว ความทรมานอย่างหนึ่งในชีวิตมนุษย์เรา คือต้องทนดูคนที่รักเจ็บปวดทุกข์ทรมาน โดยที่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ ดังนั้น ถ้าพอมีหนทาง แม้ว่าจะต้องเสียเงินทอง หรือเวลามากมายแค่ไหน หลายคนก็พร้อมจะทำเพื่อคนที่พวกเขารัก โชคดีที่เคสของสุมนมานสามารถใช้ยามุ่งเป้า เพื่อลดความทรมานและยืดชีวิตออกไปได้ แต่โชคร้ายที่ยานั้นมีราคาแพงมาก
ขายบ้านเถอะพี่ผึ้ง ที่กว้างทำเลแบบนี้ พวกทำอสังหารายใหญ่จ้องกันตาเป็นมัน ขายแล้วก็จะมีเงินก้อนไว้ใช้รักษาแม่แบบสบายๆ มีเงินพอให้พี่หาบ้านหรือคอนโดใหม่ได้อีก
สถาปนิกหนุ่มบอก ตอนนี้ทุกคนรวมตัวกันในบ้านที่กำลังพูดถึงอยู่นี่ ยิ่งแพงก็ยิ่งหาคนซื้อไม่ง่ายนะสน ผึ้งไม่เห็นด้วย ที่สำคัญอาหญิงจะทำใจได้หรอ แล้วพวกเราล่ะ ไม่เสียดายหรอ
ผมอยากให้แม่สบายที่สุด เจ็บน้อยที่สุด อยากไปไหนได้ไป อยากกินได้กิน
ชีวิตแม่สำคัญกว่า ยามันแพงมากนะพี่ผึ้ง ที่ผ่านมานี่ก็ตึงมือเต็มที แล้วเราต้องผลัดกันดูแลแม่ คงทำงานกันได้ไม่เต็มที่ เชอรี่ท้วงเสียงอ่อน เสียงของหล่นทำให้ทุกคนหันขวับไปมอง สุมนมานที่ไม่รู้ตื่นขึ้นมาตอนไหน ยืนหน้าซีดอยู่ชิดผนัง แม่
แม่
สองหนุ่มสาวเรียกเสียงดัง ถลาเข้าไปประคองแม่ไว้ ตกลงแม่เป็นอะไรกันแน่ ชิ้นเนื้อที่เอาไปตรวจ มันเป็นเนื้อร้ายใช่ไหม ไม่ใช่เนื้องอกธรรมดา อย่างที่พวกเราบอกแม่
แม่ไปนั่งก่อนครับ
สนประคองแม่ให้นั่งลงบนเก้าอี้ยาว คนอื่นๆเดินตามไปนั่งใกล้ๆ สีหน้าซีดเซียวไปตามๆกัน ว่าไง เมื่อหนุ่มสาวยังนั่งนิ่งกันไปหมด คนอาวุโสสุดก็ทนไม่ไหว หมอเดี๋ยวนี้เก่งนะแม่ โรคอะไรก็รักษาได้หมด เชอรี่พูดขึ้นก่อน
มียาดีๆเยอะ หมอตรวจแล้วว่ามียารักษานะแม่
สนบอกบ้าง ผึ้ง สุมนมานไม่สนใจลูกสาวลูกชาย แต่เลือกจ้องตาหลานสาวนิ่ง บอกมาตามตรงว่าอาเป็นอะไร มะเร็งค่ะ สาวร่างเล็กตัดสินใจบอกตามตรง ก็คิดอยู่เหมือนกัน เจ้าตัวพยักหน้าแล้วก็เงียบไป ดวงตามองเหม่ออย่างไร้จุดหมาย แม่มีเวลาเท่าไหร่
แม่ไม่ต้องห่วงนะ หมอเดี๋ยวนี้เก่ง ยาดีมากๆ เขาตรวจแล้วมียารักษาได้
สนและเชอรี่โผเข้าไปกอดแม่ไว้คนละข้าง ยิ่งทำท่าแบบนี้ แสดงว่าหนักใช่ไหม เออ สองหนุ่มสาวอึกอัก มองหน้ากันไปมา ไม่เป็นไร เท่าไรก็เท่านั้น เกินครึ่งร้อยมาหลายปี กำไรแล้ว สุมนมานยังยิ้มได้ แม้รอยยิ้มนั้นจะเศร้าจนน่าใจหาย แม่ขอได้ไหม ขอให้รักษาเท่าที่ร่างกายแม่ไหว อย่ารั้งแม่ไว้ด้วยเครื่องมืออะไรต่อมิอะไร ทั้งที่ไม่ไหวแล้ว อยากขายบ้านก็ขาย แต่ขายแล้วขอให้เก็บเงินไว้ใช้ อย่าเอามาทุ่มเทรักษาร่างกายที่ใกล้หมดอายุไข แม่ขอแค่นี้ ทุกคนให้แม่ได้ไหม รับปากอาได้ไหมผึ้ง พวกเราจะรักษาเต็มที่ จนกว่าหมอจะบอกว่าไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ ผึ้งยืนยัน แม้จะรู้ว่าหนทางข้างหน้าไม่ง่ายเลย ตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม คนจำนวนมากไม่เป็นอันทำงานทำการกันแล้ว เพราะเร่งอยากให้ถึงปีใหม่ไวๆ ยิ่งปีนี้รัฐบาลประกาศให้มีวันหยุดพิเศษ ทำให้ได้หยุดยาวถึงห้าวัน แถมลมหนาวยังมาเยือนทั่วทุกภาคของประเทศ บรรยากาศก็ยิ่งคึกคัก แต่สำหรับนักแสดงที่กำลังมาแรง มีกระแสชื่นชมทั่วบ้านทั่วเมือง กลับเป็นช่วงเวลาที่ต้องทำงานหนักมาก ไหนจะต้องร่วมกิจกรรมกับทางช่อง งานอีเวนต์ต่างๆ และถ่ายโฆษณาเพื่อเตรียมไว้ฉายปีหน้า บางวันต้องวิ่งรอกถึงสามงาน ผึ้งทุ่มเทดูแลมิกอย่างเต็มที่ ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ไปจนล่วงเลยเข้าวันใหม่ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม อาหารการกิน ขับรถให้ เพื่อให้พระเอกหนุ่มพักผ่อนเพียงพอ ดูแลแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัว มิก อย่าลืมจ่ายค่าบัตรเครดิต ผู้จัดการสาวเงยหน้าจากจอโทรศัพท์ขึ้นบอก ครบกำหนดวันนี้แล้วนะ จ่ายหรือยัง
เกือบลืมแล้ว เฮ้ย ลืมจ่ายอีกหลายรายการเลย
ไหน ลืมอะไรบ้าง ผึ้งเอนตัวเข้ามาใกล้ เพื่อฟังคนงานหนักจนหลงลืมร่ายยาว ช่วงนี้ผึ้งจัดการเรื่องจุกจิกพวกนี้ให้ก็แล้วกัน มิกจะได้มีสมาธิกับงาน ของพวกเนี้ย ถ้าลืมหรือจ่ายเกินกำหนดเดี๋ยวจะเสียเครดิต ยิ่งกำลังอยู่ในกระแส พลาดนิดเดียว เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง
รบกวนหน่อยนะ
มิกส่งสายตาอ้อน
เอาเลขบัญชีมา เดี๋ยวมิกโอนเงินไว้ที่ผึ้งเลย ถึงกำหนดก็จ่ายให้ด้วย ขอบคุณครับ
มือใหญ่เอื้อมไปหยิกสองแก้มผู้จัดการสาวเบาๆตามความเคยชิน เสียงเตือนดังขึ้นในโทรศัพท์ ผึ้งก้มลงมองแล้วอ้าปากค้าง มิก เธอส่งเสียงเรียกชื่อเขาดังลั่น ก่อนจะลดเสียงลงเมื่อทีมงาน organizer หันมองด้วยความสนใจ จะบ้าเหรอ โอนมาทำไมตั้งขนาดนี้ แล้วผู้จัดการสาวก็หรี่ตาลง นี่กะใช้ผึ้งจ่ายทุกอย่างให้เป็นปีเลยใช่ไหมเนี่ย
รู้ทันอีก
จากแก้มคราวนี้คนปีนเกลียวขยี้ผมซะเลย
ช่วยหน่อยนะครับ คุณผู้จัดการ
ภาพที่แคนดี้เดินเข้ามาเห็น จึงเป็นภาพที่แฟนหนุ่มของเธอ และผู้จัดการสาวกำลังกระซิบกระซาบกันอย่างสนิทสนม และอยู่ใกล้กันจนเกินพอดี ผ่านมาสองวัน ภาพนั้นไม่ได้เห็นกันแค่วงจำกัดแล้ว เพราะมีคนนำไปโพสต์ลงในกลุ่มแฟนเพจมิกดี้ เกินปุยมุ้ย แล้วก็เขียนข้อความกำกับไว้ พี่ผึ้งเป็นผู้จัดการพี่มิกมานานละ มีคนเข้ามาตอบคนแรก จากนั้นความคิดเห็นก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ เขาเป็นเพื่อนสนิทกัน ทำงานด้วยกันมานานมาก ใช่ใช่ ตั้งแต่พี่มิกเข้าวงการ ก็เห็นพี่ผึ้งมาดูแลแล้ว ความเห็นส่วนใหญ่ยังไปในทิศทางเดียวกัน คือไม่เห็นว่าภาพนั้นจะผิดปกติอะไร ในที่สุดวันหยุดยาวที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง มิกถือโอกาสขอลาพักยาวสองสัปดาห์ แต่คู่รักไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันเลย ปีเนี้ยแคนดี้ต้องฝึกงานจริงจังมากขึ้นค่ะ นางเอกสาวบอก ขอให้สนุกนะคะพี่มิก
เช่นกันครับแคนดี้
เขาจำได้ว่าบทสนทนาเรื่องวันหยุดระหว่างคู่รักที่คนติดตามกันทั้งบ้านทั้งเมืองมีเพียงแค่นั้นเอง พระเอกหนุ่มใช้เวลาวันหยุดสองวันแรกไปกับการจัดการเรื่องบ้าน เก็บข้าวของที่ไม่ได้ใช้แล้วเพื่อจะนำไปบริจาคให้มูลนิธิต่างๆ
มีอยู่สองทรีนมันต้องมีรองเท้าเยอะขนาดนี้ไหมเนี่ย
ม่อนบรรจุกล่องรองเท้าไปบ่นไป
จะเอาไหมรุ่น limited น่ะ
มิกหันมาตอบ
เอาดิครับของฟรี
แล้วเจ้าตัวก็กอดกล่องรองเท้าที่พี่ชายใช้เตะฟุตบอลโชว์ในงานการกุศลไปแค่ครั้งเดียวไว้แน่น
โชคดีเนี่ยที่เบอร์เดียวกัน วัดรอยตีนกูตลอด
พี่ชายพูดเสียงมันเคี้ยวตอนที่ขยี้หัวน้องชายไปหนึ่งที ครัวสะอาดมากเลยพี่มิก มินหรือมินนี่น้องสาวที่หน้าไม่เหมือนมิกแต่เหมือนม่อนราวกับฝาแฝดโผล่มาจากครัว
โน้นฝีมือคนโน้น
พระเอกหนุ่มบุ้ยหน้าไปยังผึ้งที่กำลังจัดของสะสมที่เตรียมบริจาคลงกล่องอย่างนุ่มนวล ฮะ นอกจากเป็นผู้จัดการดูแลเรื่องงานพี่มิกจัดการเรื่องจ่ายบิลจิปาถะจนหัวฟูแล้ว พี่ผึ้งยังต้องมาเป็นนางแจ๋วที่บ้านอีกเหรอเนี่ยเงินเดือนถึงแสนไหม สาวคนกลางของบ้านทำหน้าตกใจ
เฮ้ยจริงดิ พี่ผึ้งต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ผู้จัดการแล้วนี่มันหน้าที่เมียชัดๆ
ม่อนคนปากไวยื่นหน้ามาบอก
พูดมาก
มิกโบกหัวน้องชายไปหนึ่งที
ผึ้งเขาเต็มใจไว้
ถามเขายังน่ะคิดเองเออเองนะเราอะ น้องสาวคนเดียวเดินมาจิ้มอกตึงของพี่ชายผลก็คือโดนจับซุกเข้าซอกแขนดิ้นคลุกคลักอยู่นานกว่าจะหลุดออกมาได้ในสภาพหัวหูยุ่งเหยิงไปหมด เพิ่งทำงานไปนั่งหัวเราะพี่น้องที่หยอกกันไป วันนี้เธอมีความสุขเหลือเกินดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในวันนี้แม้จะแค่ในฐานะเพื่อนสนิท และอีกสองวันเธอจะเดินทางไปบ้านของพ่อแม่มิกที่ต่างจังหวัด ไปร่วมงานเลี้ยงปีใหม่กับกลุ่มเพื่อนสนิทของพระเอกหนุ่มที่เธอคุ้นเคยอยู่แล้ว ผู้จัดการสาวยังยิ้มอยู่ตอนที่ยกกล่องใส่ของออกมาตั้งเรียงไว้ในโรงรถเพื่อรอนำไปบริจาค แล้วอดไม่ได้ต้องเดินไปชมดอกไม้ชุดใหม่ที่เธอเพิ่งเอามาปลูกไว้ให้ตรงสวนน้อยของบ้าน ไม่รู้ตัวเลยว่าทุกอิริยาบถได้ถูกมือดีบันทึกทั้งภาพและคลิปเอาไว้ทั้งหมด เสียงหมาเห่าดังลั่นขึ้นตอนที่รถอเนกประสงค์คันโตจอดเทียบหน้าประตูรั้ว และหมาพันทางทั้งฝูงยังเห่าไม่เลิกไม่แล้วแม้รถคันนั้นจะขับเข้าไปจอดในโรงรถแล้ว เมื่อมิกเปิดประตูออกจากรถจึงได้ยินเสียงทุ้มดังลั่นมาจากหน้าบ้าน
ไม่มาบ้านนานจนหมามันจำไม่ได้
ตอนนี้หมาทั้งฝูงเปลี่ยนเป็นร้องงีดงาดกระดิกหางริกริกมารุมล้อมแทน
หวัดดีครับพ่อ
เขายกมือไหว้ก่อนเดินเข้าไปกอดผู้ชายที่เตี้ยกว่าเล็กน้อยแต่หนากว่านิดหน่อย
เดี๋ยวนี้หัดไว้พุงเหรอครับท่านผู้ว่า
เขาลูบตรงพุงที่แม้ไม่มีกล้ามแข็งแน่นเหมือนหนุ่มๆแต่ก็ยังไม่ถือว่าลงพุงอย่างที่หยอกไป
โทษแม่แกโน่นทำกับข้าวอร่อยดีนัก
มนัสบุ้ยหน้าไปยังด้านในบ้าน พ่อของพระเอกหนุ่มเพิ่งเกษียณอายุราชการจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดและกลับมาสานต่ออาชีพของบรรพบุรุษเต็มตัว แค่สามปีเท่านั้นก็เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้สร้างงานสร้างอาชีพคนในชุมชนเป็นจำนวนไม่น้อย จนถูกทาบทามให้ลงเล่นการเมืองตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับชาติ เขาตอบด้วยประโยคเด็ดของอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งว่า ผมพอแล้วและใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขในบ้านบนที่ดินมรดก เกือบจะเรียกว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะลูกชายคนเล็กสานต่องานด้านเกษตรกรรมส่วนลูกสาวคนเดียวก็จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นับวันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จะมีก็แต่ลูกชายคนโตแบบเขาที่พาเหล่าพากอไปทำงานในวงการบันเทิง มิกมาแล้วเหรอลูก เสียงหวานใสร้องเรียกดังมาจากประตูครัว พระเอกหนุ่มเดินเร็วๆเข้าไปกอดร่างเล็กบางที่สูงแค่คางเขาไว้แน่นหอมแก้มทั้งซ้ายขวา
แก้มใครก็ไม่หอมชื่นใจเหมือนแก้มแม่
ถ้าจะหอมมาเยอะละสิถึงได้รู้ เสียงเครืออีกเสียงดังขึ้นพร้อมนิ้วเหี่ยวย่นหยิกหมับเข้าที่แขน
โถโถโถ ย่ามวนหอมแค่ในละครเองนะครับ
เขาหันไปกอดร่างอวบทุ้มไม่แน่นหอมแก้มเหี่ยวนั้นอย่างรักใคร่
มันก็ล่อนได้ใครวะเนี่ย
ปู่บุญใช้ไม้เท้าเคาะเบาๆที่ต้นขาของหลานชายคนโต
มันคงอยู่ใน ดี เอ็น เอ ล่ะครับ
เขาตอบพลางหัวเราะพลางยกมือไหว้แล้วกอดปู่แน่นๆมาอยู่หลายวันไหมลูก ฤทัยถาม
อยู่ยาวให้แม่เบื่อจนไล่มีกลับนั่นแหละ
ค่ำนั้นทั้งครอบครัวนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาบรรยากาศอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะ หลังอาหารมิกเดินเตร่ไปที่ตู้ของสะสมมีโมเดลและเลโก้สวยๆที่เขาต่อไว้เป็นงานอดิเรกแสนรัก ที่มีมากจนต้องบริจาคออกไปบ้างและขนมาไว้ที่บ้านนี้บ้าง เขายืนเพ่งมองตู้กระจกแล้วขมวดคิ้วรู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆไป พี่มิก มินที่ย่อมาจากมินนี่มายืนอยู่ใกล้ๆสีหน้าลำบากใจ
มีอะไร ปวดขี้ก็ไปเข้าห้องน้ำโน่น ไม่ต้องบอกพี่ แค่คิดก็เหม็นแล้ว
เขาใช้นิ้วคีบจมูกไว้ด้วย ไอ้พี่มิกบ้าพูดจาน่าเกลียด น้องสาวทุบเข้าให้
มีอะไร
คือ
ว่ามา
น้องคนสวยของพี่น่ะ เด็กมันทำความสะอาดแล้วมันเผลอทำล้มบินเลย มินดึงมือเขาให้เดินไปที่ตู้ทึบที่อยู่ถัดไป เปิดลิ้นชักหยิบกล่องออกมาส่งให้ เขาเดินมานั่งบนเก้าอี้ยาวในกล่องมีตุ๊กตากระเบื้องเคลือบหญิงสาวผิวขาวเนียนฉ่ำวาวแบบที่สาวๆสมัยนี้นิยมกัน ผมยาวสีน้ำตาลดวงตากลมโตวาววับจมูกปากแก้มคิ้วคางรับกันเหมาะเจาะเป็นความงามที่ดูทั้งไร้เดียงสาและสูงค่าไปพร้อมๆกัน เขาได้ตุ๊กตาตัวนี้มานานมากแล้วตั้งแต่ยังเป็นเด็กชายมิกตัวเล็กๆเป็นงานของทางฝั่งยุโรปที่น้าคนหนึ่งซื้อมาฝากคุณยายเป็นงานพอสเลนทั้งตัวแม้แต่เสื้อผ้าต่างจากงานตุ๊กตาสมัยปัจจุบันที่แต่ละส่วนขยับได้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ เขาเห็นแล้วชอบมากร้องไห้งอแงจะขอเอาน้องกลับบ้าน แรกๆผู้ใหญ่ไม่ยินยอมเพราะเป็นของที่แตกหักง่ายไม่เหมาะกับเด็กเล็ก แต่คุณยายกลับยกให้เขาแล้วบอกให้ตั้งไว้ในตู้ให้ดูได้แต่ไม่ควรจับมาเล่น เขารับปากแล้วทำได้ตามสัญญามาตลอด แต่ตอนนี้ตุ๊กตาที่นอนอยู่ในกล่องเสียหายไปเกือบครึ่งตัวเห็นแล้วใจหายนิดๆแต่ก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นของที่แตกหักได้ มองใบหน้าของตุ๊กตาแล้วนึกไม่ออกว่าทำไมตอนนั้นเขาถึงติดใจอยากได้ตุ๊กตาตัวนี้และชื่นชอบมานานหลายปี แต่ที่แน่ๆตุ๊กตาตัวนี้ทำให้เขานึกถึงแคนดี้